เมตานิวครบสบทุกข่าว Bloom 89 ขนทัพนักแสดงขวัญใจวัยทีนบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์ Step up to Runway ปลายทางฝันฉันคือเธอ ผู้จัดน้องใหม่มาแรง Bloom 89 เปิดตัวซีรีส์ Step up to Runway ปลายทางฝันฉันคือเธอ เอาใจแฟนคลับด้วยการคว้าตัวพระเอกหนุ่มสุดฮอต โอห์ม-ฐิติวัฒน์ เลิศประเสริฐ ประกบนางเอกน้องใหม่ลูกครึ่งไทยโรมาเนีย อเล็ก อเล็กซานดรา อาริดา มาเต้ พร้อมด้วยนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์สายฮา อาทิ บิ๊ก-ภูชิสะ กู้-วาสิฎฐี จีน่า-ณัฐกฤตา มีน-ณัฐกฤต แทน พงษ์เรืองรอง พีท พามานา เป้ย ไปเรื่อย ก็อต-สุทธิรักษ์ ชีสเค้ก กำกับการแสดงโดยใหญ่-กรภัทร์ ทั่งศรี ซึ่งทางผู้จัดคุณเฉลิมเกียรติ สันติภักดีกุล ถือฤกษ์ดีวันเข้าพรรษา จัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์ ณ ลานด้านหน้าศูนย์การค้าเดอะมาร์เก็ตแบงคอก ราชประสงค์
ฤกษ์ดีนะที่เราทำการบวงสรวงซีรีส์ Step Up to Runway นะครับ ซึ่งซีรีส์ตัวเนี้ย มันเป็นโครงการของ Step Up to Runway เป็นโครงการที่เป็นการ ส่งเสริมการประกวดดีไซเนอร์ นางแบบนายแบบช่างหน้าช่างผม ของประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้กับ ผู้ที่ไม่มีโอกาสตามต่างจังหวัดต่างๆมาประกวดเป็นโครงการ ทีนี้ก็มันไอซีรีส์นั้นก็เลยแตก ยอดออกมาเพื่อเป็นซีรีส์เพื่อให้เข้าใจโครงการนี้เป็นซีรีส์ ครับผม เราจะเน้น วิวสวย ซึ่ง ปลายเดือนนี้เราจะมีบินไปถ่ายทำที่ประเทศออสเตรียครับผมกรุงเวียนนาซึ่งจะขายพวกวิวสวยแล้วก็พอกลับมาไทย มันก็วิวในไทยที่เป็น unseen เพราะว่าเราได้ความร่วมมือกันสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็จะเป็นสถานที่ unseen ต่างๆ แล้วก็ ในเรื่องนี้ Step Up เนี่ยครับ มันเป็นการนอกจากว่ามีความสนุก มีดราม่ามีโรแมนติกแล้ว ก็จะมีการสอน ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม เพราะว่ามันจะเข้าสอดคล้องกับโครงการนี้ครับที่ว่ามาประกวดจริงเขาต้องเป็นทีมมาประกวดกันครับผม
วันนี้ก็มางานบวงสรวงนะครับ Step Up to Runway ก็เป็นซีรีส์อย่างที่พี่ใหญ่บอกว่าเป็นซีรีส์แนวแบบว่าแนวแฟชั่น
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องดนตรีเรื่องแบบว่า ดีไซเนอร์เข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะมียังครบรสครับ จะมีทั้งด้านความรักมิตรภาพต่างๆ แล้วก็จะทำให้แบบคือเราดูแล้วจะอิ่มหนำไปกับว่าครบรสของซีรีส์อย่างเงี้ยครับผมอยู่ในขั้นของการเวิร์กช็อปครับผมเพราะว่าตัวนี้บทยังออกมาไม่หมด แล้วก็ด้วยความที่โอ้ซีรีส์เรื่องนี้นักแสดงเราแบบว่าแน่นคับคั่งมาก แล้วก็โอ้เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานทุกๆคนอย่างเงี้ยผมก็ดีใจแล้วก็ได้มาร่วมงานกับน้องอเล็กครั้งแรกด้วยเป็นไงฮะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยน้องอเล็กก็เป็นนักเปียโนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เล่นเป็นอลิสนะคะ เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นเรื่องการแบบทำงานอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วก็สดใสร่าเริง
ค่ะ
ครับก็
ค่ะ โครงการ Step Up to Runway ตรงนี้นะครับ มันเกิดความใฝ่ฝันของเรา เราจะเห็นว่าทุกอีเวนต์ทุกกิจกรรมเนี่ยจะประกอบด้วย 4-5 วิชาชีพ ไม่ว่าจะดีไซเนอร์ช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ช่างหน้าช่างผม โครงการ Step Up to Runway ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำขึ้นมาเพื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของความบันเทิงความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยมันคือคนกลุ่มเราตรงนี้นะครับ แต่เราร้อยเรียงเรื่องราวตรงนี้ทำให้น่าสนใจ และที่สำคัญคือ location ที่เราถ่ายทำตรงนี้เนี่ย หลายท่านคงทราบดีว่าประเทศออสเตรียเวียนนาเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่และสวยที่สุดติดอันดับโลกอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ ส่วน location ในไทยเนี่ยก็เป็น location ที่เป็น Unseen Thailand เพราะฉะนั้น location อะไรต่างๆเนี่ย เป็นสิ่งที่สวยงามและยังใหม่มากนะครับ ในตรงนี้แล้วก็เนื้อหาเรื่องราวอะไรต่างๆ ตรงนี้มีครบทุกรสเลยครับ คืออย่างนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งของน้องโอมน้องอเล็กซ์นะครับที่ร่วมมือในโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้เนี่ยเนื้อหาสาระเป็นเรื่องใหม่นะครับ และเป็นการยกระดับนะครับเรายังมีโครงการต่างๆ ที่จะต่อเนื่องจากตรงนี้นะครับ ว่าโครงการตัวนี้จะเป็นการส่งเสริมวิชาชีพ และที่สำคัญคือถูกตีแผ่ในสื่อของภาพยนตร์ซีรีส์มากขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับ
Meta News ครบจบทุกข่าว